ทีมงาน Godfather ตัวพ่อและตายสงขลาสวัสดีครับ สวัสดีวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อมาพร้อมกับชื่อเต็มๆของเราเลยครับ Godfather ตัวพ่อและตายสงขลา เรามาพร้อมกับภาพน่ารักน่ารักของสุนัขของหมาตัวนี้ครับ ที่ขี่รถนั่งรถซ้อนท้ายรถเครื่อง มากับเจ้าของกินลมชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ไม่ว่าจะหมาหรือว่าจะคนครับลองได้นั่งรถเล่นก็สบายใจเหมือนกันครับ ยิ่งหมานี่ยิ่งเจ้าของพาไปไหนมาไหนด้วยแล้วนี่มันรักตายเลยครับ ทีมงานตัวพ่อบังเอิญขับรถผ่านไปเจอนะครับ ก็เลยเก็บภาพมาฝาก ให้ดูบายๆใจดูกันเพลินๆกันนี่ครับ และต้องขออนุญาตพี่บ่าวคนนี้ด้วยนะครับ ที่เอาภาพมาลงอดใจไม่ไหวน่ารักเกินครับ ไปดูภาพกันเลยครับ